อ่ะท่านผู้ชม ผมจะปิดท้ายสักนิดหนึ่ง กรณี ขับรถบัสชนน้องอายนักศึกษาแพทย์ที่ม.
โอ้
ขอนแก่นในมหาลัยจำได้ไหม
จำได้ค่ะ
คดีนี้ รถบัสของคณะพยาบาลมหาลัยขอนแก่นเฉี่ยวชนกับมอเตอร์ไซค์ทำให้น้องอายนักศึกษาปี 2 คณะแพทย์เธอเสียชีวิต บริเวณสามแยกคณะเภสัชศาสตร์เมื่อ 11 สิงหาคม 2 ปีก่อนปี 65 เมื่อวานนี้ ศาลพิพากษาเป็นคำพิพากษาศาลอุทธรณ์แล้วนะฮะ
ค่ะ
ศาลจังหวัดขอนแก่นอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ในคดีนี้ มีคำพิพากษายืน
ตามศาลชั้นต้นนั่นก็คือพิพากษาให้คนขับรถบัสคันนี้จำคุก 4 ปีนะคะแต่ว่าจำเลยรับสารภาพให้การเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาคดีเห็นควรลดโทษให้กึ่งหนึ่งก็คือเหลือจำคุก 2 ปีโดยไม่รอลงอาญา
อันนี้คือศาลชั้นต้นเรื่องเหตุผล
ใช่แล้วศาลอุทธรณ์เนี่ยพิพากษายืนก็คือตามนี้จำคุก 2 ปีไม่รอลงอาญาให้เหตุผลว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยช่วงชั่วโมงเร่งด่วนร้ายแรงเกินไปที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แม้ว่าจำเลยก็คือคนขับรถบัสได้บวชและสำนึกผิดแต่ก็ไม่สามารถอ้างได้จึงพิพากษายืนตามศาลชั้นต้น
คือ
จำคุก 2 ปีไม่รอลงอาญา
ขณะที่แม่น้องบอก
หวังว่าคดีนี้จะเป็นคดีตัวอย่างค่ะ
คดีแพ่งต้องมีคนถามแน่ๆไปถึงไหน
ครอบครัวยื่นฟ้องเรียกค่าสินไหม 50 ล้านบาทจากคนขับรถบัสซึ่งจำเลยที่ 1 นะคนขับรถบัสส่วนท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยเป็นจำเลยที่ 2 และมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นจำเลยที่ 3 ศาลเนี่ยศาลแพ่งนะคะยกฟ้องคนขับกับอธิการบดีโดยให้จำเลยที่ 3 ก็คือมหาวิทยาลัยเป็นผู้รับผิดชอบค่าขาดรับอุปการะอย่างเดียว 18 ล้านบาทแต่ศาลเห็นว่าน้องอายก็มีความประมาทด้วยจึงลดลงเหลือ 13 ล้านบาทแต่คดีนี้ค่ะคุณแม่บอกว่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นอุทธรณ์ขอให้ศาลยกฟ้อง แล้วก็ให้ทางคุณแม่ผู้เสียหายเนี่ยจ่ายค่าทนายให้มหาวิทยาลัยขอนแก่นทั้งหมดด้วยโดยอ้างว่าเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากน้องอายเป็นคนประมาทก่อนคุณแม่ก็เลยอุทธรณ์สู้ว่าน้องอายไม่ได้มีส่วนประมาทเนื่องจากเป็นผู้โดยสารน้องอายไม่ได้มีส่วนตัดสินใจใดๆในการฟ้องร้องดังกล่าว ซึ่งคุณแม่บอกมหาวิทยาลัยไม่เคยติดต่อมาที่ครอบครัวคือน้องอายไม่ใช่คนขี่นะน้องอายเป็นคนซ้อน
คือเรียกค่าขาดอุปการะ 18 ล้าน ศาลชั้นต้น
เห็นว่าน้องอายประมาทด้วย
ลดเหลือ 13 ล้านเพราะเห็นว่าน้องอายประมาทด้วยที่ขี่มอเตอร์ไซค์
แต่มหาวิทยาลัยขอนแก่นอุทธรณ์
อุทธรณ์ขอให้ยกฟ้อง และขอให้แม่ ของน้องอายเนี่ย
เป็นคนจ่ายค่าทนายให้มหาวิทยาลัยขอนแก่นทั้งหมด
โดยให้เหตุผลว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดจากน้องอายฝั่งน้องอายเป็นคนประมาทก่อน
ประมาทก่อน คือศาลชั้นต้นบอกประมาทร่วม แต่ก็เกิดความเสียหายคือให้13 ล้าน อ่ะอันนี้ก็ต้องตามกันดูท่านผู้ชม